DIY เสื้อผ้าเก่า อย่าเพิ่งทิ้งเสื้อผ้าเก่า มาดูวิธีดัดแปลงง่ายๆ ให้กลายเป็นของมีประโยชน์กัน หมอนฟักทอง วาดและตัดผ้าเป็นวงกลม เย็บขอบเหลือช่อง ใส่ไส้ พับปิดติดกระดุม แบ่ง 6 ส่วน เย็บตามเส้นดึงให้เป็นร่อง รองเท้าสลิปเปอร์จากแขนเสื้อไหมพรม สวมแขนเสื้อไหมพรมกับรองเท้าแตะ หุ้มให้ทั่ว ตัดส่วนเกิน เย็บซ่อนตะเข็บ กางเกงขาสั้นจากเสื้อยืดเก่า ตัดเสื้อยืดช่วงกลางแขนเสื้อ ตัดขอบชายเสื้อ คลี่ออก พับครึ่ง เย็บเป้ากางเกง ม้วนชายขา ใส่ยางยืดที่เอว เบาะรองนั่งจากเสื้อยืด ตัดเสื้อยืดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แล้วตัดชายเป็นริ้วๆ พับเสื้อยืดอื่นๆ ซ้อนกัน วางตรงกลาง แล้วผูกริ้วเป็นคู่ๆ รอบๆ ติดตามฉันเพื่อเรียนรู้เคล็ดลับการดัดแปลงเพิ่มเติม